สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีล็อกเครื่องนะครับของ Firstcom เอฟ ซี หนึ่งหกเก้า ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับตัวนี้เครื่องดำเครื่องทะเบียนนะครับเครื่องสมัครเล่นนะครับ วิธีล็อกเครื่องมันก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะก็คือ หนึ่ง ล็อกแบบ manual กับวิธีที่ สอง คือล็อกแบบ auto นะครับล็อกแบบ auto ก็จะเหมือนกับโทรศัพท์นะครับ เวลาเราไม่ใช้งานมันก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับก็คือล็อกเองอัตโนมัตินะครับอ่ะคลิปนี้นะครับ แบบแรกนะครับจะมาแนะนำ ล็อกแบบ manual นะครับก็คือหมายถึงใช้มือกดเอานะครับเรามาทำพร้อมกันตอนนี้ยังไม่ ยังไม่ได้ล็อกนะครับมันก็จะกดความถี่ได้นะครับหนึ่ง สี่ ห้า เก้า ร้อยนะครับแบบเห็นไหมครับแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้นะครับมันก็จะกดได้นะครับทีนี้ถ้าเราล็อกแล้วนะครับมันก็จะกดไม่ได้นะครับ เวลาล็อกเสร็จลูกกุญแจก็จะขึ้นตรงข้างแบตเตอรี่นะครับ กดเลขเจ็ดนะครับตัวนี้เลขเจ็ดแช่ไว้นะครับปึ๊บล็อกเครื่องนะครับกดเลขเจ็ดแช่ไว้ปึ๊บ อ่ามันจะขึ้นล็อกเห็นไหมครับข้างแบตเตอรี่เราก็จะกดอะไรไม่ได้นะครับเห็นไหมครับเราก็จะวอได้ กับรับวอนะครับอ่าวอเข้ากับวอออกอ่าได้สองอย่างนะครับอ่าวิธีอ่าล็อกเครื่องปลดล็อกเครื่องก็ทำเหมือนเดิมครับกดแช่นะครับให้ลูกกุญแจมันหายนะครับ กดแช่ปุ๊บ อ่าก็ กดความถี่ได้เลยครับหนึ่ง สี่ ห้า สอง ห้า ศูนย์นะครับเห็นไหมครับก็ได้เลยนะครับได้เลย ทีนี้ เราจะไปล็อกแบบ auto นะครับล็อกแบบ auto ให้กดเข้าเมนูนะครับก็คือกดเมนูครับปุ๊บ ไปเมนูที่เจ็ดนะครับก็กดลงนะครับเมนูที่เจ็ด เมนูที่เจ็ด ปึ๊บอ่าเมนูนี้นะ auto lock นี่ครับเสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ เพื่อจะเลือกค่านะครับอันนี้มันมีห้าวิ อ่าสิบวิ สิบห้าวิ อ่ามันมีแค่นี้นะครับอ่าผมเลือกเป็นห้าวิก็แล้วกันนะครับห้าวิได้ห้าวิแล้วเสร็จกดเมนูครับปุ๊บ อ่าเสร็จแล้วกด exit มาครับปุ๊บ ถ้าเราไม่สัมผัสปุ่มใดๆนะครับห้าวินะครับมันก็จะล็อกอ่าเหมือนแบบเดิมนะครับอ่าเห็นไหมครับมาแล้วล็อกมาแล้วเห็นไหมครับอ่า ปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมครับกดแช่ครับกดเลขเจ็ดแช่ปุ๊บ อ่า ถ้าเราไม่สัมผัสปุ่มใดๆอีกเหมือนเดิมนะครับมันก็จะล็อก auto แบบนี้ตลอดนะครับ อ่านี่ก็คือการล็อกแบบ auto นะครับทีนี้เราจะกลับมาให้ล็อกแบบ manual ก็กลับมาเซตเหมือนเดิมครับอ่ะปลดล็อกก่อนนะครับกดเลขเจ็ดแช่ อ่ากดเมนูเพื่อมาเมนูที่เจ็ดเมนูนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วให้กดเมนูปุ๊บ อ่ากดลูกศรลงเพื่อให้เป็น off นะครับเนี่ยให้เป็น off ได้ off เสร็จแล้วก็กดเมนูครับปุ๊บ อ่าก็เรียบร้อยครับกด exit ลงมาทีนี้มันก็ไม่ล็อกแล้วนะครับอันนี้เพราะเราปิด auto มาแล้วมันก็จะเหลือแต่ อ่า manual นะครับ manual ก็คือให้เราใช้มือกดเอานะครับอ่าอยากล็อกก็ใช้มือกด อ่า ปลดล็อกก็ใช้มือกด อ่านะครับการล็อกก็มี สอง แบบนะครับท่านชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ